ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Isuzu Adventure คันนี้เป็นปี 1997 ครับ เครื่องเดิมดีเซล 2,500 ซีซี สมบูรณ์ เกียร์ธรรมดา 4 Wheel Drive ภายในเบาะกำมะหยี่สวย เลขไมล์ 280,000 กว่าแท้ แอร์เย็นเครื่องเสียงเพราะ กระจกไฟฟ้าคู่หน้า กุญแจ 2 ดอก ช่วงล่างดี สีเดิมบางทั้งคัน บอดี้สวยไม่มีชน ภาษีไม่ขาด เอกสารครบพร้อมโอน รถอยู่คอนโดเมืองทองกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว